ที่ธนาคารในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาก็ไม่แพ้กันครับ มีประชาชนต่างเข้าไปรอคิวกดเงินกันอย่างเนืองแน่นตั้งแต่ช่วงเช้า โดยเฉพาะที่ธนาคารธกสสาขายะลา ซึ่งมีจำนวนมากกว่าเมื่อวานนี้ จากการพูดคุยหลังจากได้รับเงินสด 10,000 บาท ทุกคนต่างมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มดีใจและมีความสุขมาก ที่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล เช่นนายอิบรอฮิมจะปะกียาจะบอกว่าตนเองถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นผู้พิการ วันนี้มากดตังค์ที่นายกให้ดีใจมาก เงินจำนวนนี้ก็จะนำไปใช้จ่ายในครอบครัว ซื้อข้าวซื้ออะไรหลายๆอย่าง ลำดับแรกก็จะไปซื้อข้าวสาร1กระสอบไว้ก่อน แล้วค่อยทยอยซื้อสิ่งของที่จำเป็นอื่นๆด้านนางอามิดกาซาบอกว่า วันนี้มาเอาเงิน เราอยู่ในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดีใจมาก เงินจำนวนนี้จะนำไปไว้ใช้กินในครอบครัว ตนเองไม่มีหนี้ไม่ได้ทำอะไร เลี้ยงลูกอยู่บ้าน อยากขอบคุณรัฐบาลมากๆ